ដាច់ណា
ជូនពរពូសុខភាពល្អ
បាទ បាទ អរគុណច្រើនបងប្អូនដែលមានទឹកចិត្តចូលរួម អរគុណណាស់ដែលបានមានទឹកចិត្តចូលរួមចែករំលែក អរគុណច្រើនបងប្អូនកូនក្មួយទាំងអស់គ្នា
ជូនពរឲ្យពូពូមានសុខភាពល្អទាំងអស់គ្នា
ทหารเขมรหัวใสจากแนวรบสู่แนวตลาดเปลี่ยนลุคจากทหารเขมรไปเป็นขอทานขี่จักรยานยนต์ขอเงินชาวบ้านในตลาดอ้างขอเงินไปเลี้ยงทัพสถานการณ์ชายแดนกัมพูชาสะท้อนภาพที่น่าตกใจเมื่อวานนี้ 20 สิงหาคม ทหารกัมพูชาที่ประจำการแนวหน้าในพื้นที่จังหวัดอุดรมีชัยตัดสินใจทิ้งฐานที่มั่นอ้างเหตุขาดเสบียง ไร้อุปกรณ์ ก่อนรวมกลุ่มเปลี่ยนเครื่องแบบใหม่ แต่งตัวเต็มยศหล่อเนียบขับรถจักรยานยนต์กว่า 40 กิโลเมตร เข้าตลาดกลางนาประงอ เมื่อถึงที่หมายทหารเหล่านี้ได้ขอรับเงินบริจาคจากพ่อค้าแม่ค้าและชาวบ้าน โดยอ้างว่าจะนำไปจัดซื้อหมวกกันน็อกวิทยุสื่อสารและเสบียงสำหรับแนวหน้าขณะที่ตำรวจท้องที่และสารวัตรตำบลยังร่วมอำนวยความสะดวก ให้โดยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นโครงการระดมทุนทางการทหาร ที่ได้รับมอบหมายจากส่วนกลาง แต่ด้านเพจดังสายข่าวทหารทางฝั่งกัมพูชาเปิดเผยว่าจริงๆ พวกทหารเขมรไม่ได้เอาเงินไปซื้ออะไรหรอก ได้เงินมาก็เก็บไว้ใช้เองโกหกชาวบ้านไปอย่างนั้น และทหารพวกนี้หัวหมอมีข่าวว่ากองทัพเขมรทราบเรื่องและตอนนี้อยู่ในระหว่างการสอบสวน เพราะมีรายงานว่าทหาร 26 นายและทิ้งฐานที่มั่นของตนในแนวหน้าถึงสองแห่งผมเชื่อว่าเรื่องนี้กองทัพเขมรจะปิดปากเงียบเพราะกลัวถูกไทยล้อทหารเขมรไร้วินัยเรื่องนี้แดงขึ้น หลังชาวบ้านถ่ายคลิปก่อนอัพลงโซเชียล และคลิปคอนเทนต์บางส่วนก็ถ่ายโดยทหารเขมรที่มาด้วยกันนั้นละ